ไอ้กิมมึงบอกจะไปลูดสายไฟไอ้ลูปปูนไม่ใช่หรอ
พี่เดี๋ยวบอกพี่เดี๋ยวจะไป
ตายหนึ่ง
บอสเขาบอก
ไม่
ขอโทษนะคะขอโทษแทนพี่ด้วยนะคะ
เฮ้ยบอส MK ชนบอส
เมื่อกี้พี่วัน
แต่ไม่เป็นไรครับพี่
มึงตั้งใจเหรอไอสัตว์ฮะ
ไม่พี่ผมวิ่งขับไป
มึงลงมาดิมาจ่ายตังค์ที่ค่าเสียหาย
มึงแค้นเหรอหรืออะไรเฮียมึงแค้นเหรอ
พี่ฟังผมก่อนเมื่อกี้พี่ผมขับไปนู้นแล้วเขาไม่มาผมก็เลยมาขอโทษแทน
เอามันมาขอโทษดิเฮียเอามันมา
ลงมาคุยดิ
ฮัลโหลเมื่อกี้ใครขับพีวันอ่ะกลับมาขอโทษได้ไหมพี่
สัตว์เลื้อนเหรอ
พี่ชนโอเคอ่ะ
เฮียไอ้กระจวกกระจวกตามมาดิ
เอ้ยผม
อะไรอะไรกระตุกอะไรมึง
ผมขอโทษได้ไหมคะพี่
มึงไปเอาตัวชนมาขอโทษดิ
ฮัลโหลพี่มาก่อนได้ป่ะพี่
ชื่ออะไรตัวชนอ่ะ ตั้งแต่เมื่อวานละเมื่อเช้าก็ทีนึงไอเทลนะ
กูไม่ไหวละ
ชนแล้วหนีไอ้เหี้ย
ใจเย็นครับพี่
กูไม่ไหวแล้วนะ
รถหรอกไอ้สัตว์
ไอ้นั่นคนใหม่เหรอไอ้เมื่อเช้าใส่หมูก็อะไรมันชื่ออะไรเสียงเด็กๆอ่ะ
อ๋อน่าจะเลียวครับ
เลียว
ครับพี่
ไอ้นี่ก็ขับรถชนกูไอ้สัตว์เมื่อเช้า
เฮ้ยเดี๋ยวไปสภาเลยเดี๋ยวว่าเรียก MK มาดีกว่าวะ
สภาแม่งเลยปะ
ยังเหม็นว่ะเหม็นจัดเลยสัตว์
คุยก่อนได้ไหมคะพี่
เราเกินกี่คนวะหนึ่งคนหรอ
คุยก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวรอพี่ผมมา
กูให้10 วิถ้าไอ้ตัวชนไม่มานะไอ้สัตว์เจอสภา10 วินะ9 8
นะพี่ มาแล้วพี่มาแล้วพี่
รอดไปมึงไอ้เหี้ย
ลุง
ไหนลงมาคุยดิใครชนวะเฮ้ย
ผู้ใหญ่คุยด้วยลงมาคุยหน่อยครับ
มึงชนเหรอฮะ
ภาพผมไม่เห็นว่าชนอ่ะพี่
อ๋อ
ตาไม่เห็นว่าชน
อ๋อ
เป็นธรรมชาติเหรอ
อ๋องี้ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดได้ไม่เป็นไรน้อง
มา
ขอโทษก็พี่โอเคแล้วน้องโอเค
ทำบุญเพิ่มไป
อ๋อครับ
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเข้าใจอยู่มันไม่เห็นเนาะ
ดีป่ะเราทำบุญอ่ะนะน้องทำแต่ความดีไว้
ไม่มันเพิ่งทำบุญมาด้วยมันเพิ่งทำบุญมาด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทล
เออว่ะเห็นผลเลยว่ะเห็นผลเลยว่ะ
เพิ่งทำบุญมา
เห็นผลเลยว่ะ
บุญกุศลส่งนะส่งนะ
เห็นผลเลยว่ะ
นะบุญส่ง
ผมจะทำบุญอีกได้ที่ไหนครับพี่
อ๋อมาเร็วเร็วเร็วมา
99 90
อาทิตย์ละ
เร็วเร็วเร็ว
99
เฮ้ยหนุ่มนี่มันหน้าตาดีแล้วมันใจบุญด้วยเว้ยมันต้องนี้ดิวะ
ไอ้นี่เด็ก
กันยาวๆ
อนาคตนะเนี่ยบอสเนาะอนาคตของชาติแล้วเนี่ย
200,000อีก
น่ารักก็เนี่ยน้อง
ไปเลยไปเลยน้องขับรถดีเว้ย
ครับพี่
ขับรถดี
ไอ้กระจวก
เทเลอร์กูเดินได้ละมึงอยู่ไหนอะ
พี่เลอร์ผมบอกแล้ว
ทำบุญอีกแล้ว อิ่มบุญเลยเฮียไอ้เคบอกอิ่มบุญเลยช่วงนี้
เทเลอร์ลืมกูเทเลอร์
ลืมเพื่อน
ไอ้บอสไปดูดิ
เลิกงัดอยู่
ไอ้เฮียโวยวายซะจริงจังเลยแบบที่ไหนได้ติ๊งตอง
ไฟใหญ่แลนด์มาร์คไฟใหญ่แลนด์มาร์ค
พิมพ์ในช่องทุกคน
กิม
ไหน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 
มันหนักเว้ย
จนหมามีแมวบอกว่าไผ่นี่เห็นทุกช่องเลย รุ่นใหญ่ LK ครับหมี
เฮียขับผ่านเจอแคสไอ้สัส
โอ้มันคือไอ้แก่ที่ถูกลืมหรือเปล่าไอ้ตัวนั้นน่ะ มันคือไอ้แก่ที่ถูกลืมแล้วไม่มีใครจำมันได้แล้ว
โค้ด LK
มันเหมือนอ่ะมันบอกมาว่ามันไม่ว่างแต่เวลามันไปพิมพ์ช่องคนนู้นคนนี้เหมือนชีวิตมันว่างนะเว้ยลองสังเกตดิ
ให้มันกลับมาเล่นไหมทรงเนี้ยกูว่ามันน่ากลับมาเล่นจัดเลยนะ
โอ้แล้วผมบอกเลยนี่ยิ่งกับพี่ติ๋งอีกอะถ้ากลับมาเล่นอะ
เดี๋ยวเที่ยงคืน20
ตัวเดิน story อะบอส
ก็เวลาแก๊งถึงเที่ยง
เขาบอกกูโค้ชแก๊งนะไม่มีกูแก๊งมึงแตก
รั่วอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
งานบริษัท
ทำตัวให้ชิน
เจอกันถึงข้างหน้าไฟใหญ่ว่ะไฟใหญ่ว่ะ
ตบบัตรเข้าตบบัตรออก
หรอครับที่ BP ครับป้อมยามป้อมยามที่ BP ที่ BP ป้อมยาม
กูนี่ไงนี่
อุ้ยเก็บตะลุดเก็บตะลุดเอาไว้รถคว่
พี่เป็นเจ้าของเอง
ำอุ้ยรถอะไรอ่ะ
รถคันนี้กูเห็นแม่งไม่กูเห็นแม่งไม่เคยโดนจับเลยคันนี้อยู่ในไฟตลอดเลย
ไม่มันคือ34แบบ
โคตรโกง
โมดิฟายป่ะ
ใช่ใช่โกงจัดอ่ะ
มันเป็นรถอะไรมาก่อน
กูเห็นแม่งอยู่ในไฟตลอดเลยคันนี้
เอาหรอครับคันนี้มันเป็นรถอะไรมาก่อนนะครับ
33ป่าวะ
อะไรนะครับพี่
อันนี้มันโมจากรถอะไรมาครับ
มัน
มาแต่งครับมาแต่งครับพี่พี่ผมโดนแล้วพี่
อ๋อมาแต่งรถเก๋ง
34
ไม่มันคือมาแต่งเวอร์ชันรถเก๋ง
ก่อนเหรอ
แบบยุคเก่าเลยอะ90
แล้วโมแบบอยากกระแดะเป็น534
ไม่มันทรงมันคล้ายๆเฉยเทล